โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
พระเอกกอไก่กับนางเอกนอหนู แอบเกี่ยวก้อยกันในฉากอะไรอย่างเงี้ยคนที่เราคาดหวังมากที่สุดก็จะต้องเป็นยายแพง
ครับ
ประเทศเรามีคนทั้งหมดสมมติ60กว่าล้านคน มีเป็นเพื่อนยายนี่ไปแล้วประมาณ50กว่าล้าน
โอ้โหรู้จักหมด
นางจะรู้จักหมดดังนั้นนางจะแบบเป็นแหล่งข่าวที่ค่อนข้างเชื่อถือได้
ครับ
แต่ตอนนี้ฉันจะไม่มีข่าวอะไรมาให้แล้วนะเพราะทุกคนก็จะเลิกคบฉันแล้วก็จะไม่เล่าให้ฉันฟัง
เป็นทายมากริ๊งส่งรูปดอกไม้เข้ากรุ๊ป ใครอ่ะ มันไม่ใช่แล้ว
ก็ฉันถามไงว่าใคร
อ้าวแล้วเป็นคนทายตัวอักษรเก่งมากขนาดข่าวยังทายได้แล้วก็ไอ้แค่คนส่งดอกไม้นี่ทายไม่ได
ทำไมจะไม่รู้
้
โอ้พี่โน่
แพงเนี่ยเป็นคนที่ชอบดึงดูดผู้ชายแบบไหนเข้ามา
ผู้ชายแปลกๆว่ะ
ใช่คือไม่ใช่แค่ผู้ชายค่ะก็คือทุกเพศแต่ว่าจะเป็นคนดึงดูดคนไม่ปกติ ไม่รู้อ่ะมันแปลกๆอ่ะมันแบบ มันไม่เจอคือเอาจริงๆนะเราจะไม่เจอคนแบบนี้ทุกวันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปกับยายแพงเราจะเจอคนแบบนี้ทุกรอบ แล้วแบบมันจะทำให้เราแบบวิตกไปหมดยายนี่เขาก็จะเป็นคนแบบว่า คือด้วยความที่เขาเจอบ่อยเขาจะรู้เขาจะมีกลิ่นเพราะเขาแบบ
มีกลิ่นเห็นไหมหนูบอก
แปลกๆอ่ะแปลกๆนางจะเริ่มแจ็คอย่าไปอยู่ใกล้คนนี้นะ แปลกๆเราจะเริ่ม อีกแล้วเหรอ
แปลกๆแล้ว
มาอีกแล้วเหรอหรืออยู่ๆเดินห้างยายนี่เขาเดินกับเพื่อนฉันเหมือนอยู่ในเหตุการณ์แต่ฉันเหมือนอยู่ในร้านเสื้อผ้าหรืออะไรสักอย่างอยู่ๆนางเดินกับสองคนนั้นก็จะเจอคนเดินมาแล้วบอกว่าสวัสดีครับ ท่าน ผมชื่นชอบท่านมากครับอะไรแบบเนี้ย น่าจะโดนอะไรแบบเนี้ย
จะ
แปลกๆ
คนดีๆไม่เข้ามาคุยด้วยเหรอแพง
ไม่ใช่คือมันไม่ใช่พูดอันนี้ไม่ได้พูดถึงคนที่มาชอบหรืออะไรไม่เกี่ยวเลยแต่คือหนูรู้สึกว่าแบบหนูเป็นคนสังเกตคนเพราะหนูเป็นคนขี้กลัวเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วแต่ว่ามันมีแบบ ประหลาดประหลาดเยอะอย่างหนู
เอาแบบพีคสุดเลยเล่าให้ฟังสักเรื่อง
พีคสุดที่ว่าแปลกใช่ไหมคะเขาตามหนูมาตอนหนูจะไปลองเสื้อผ้าหนูเห็นแล้วซึ่งหนูลองเสื้อผ้าเป็นหลักชั่วโมงแล้วหนูเดินออกมาจากร้านเสื้อผ้าเขารออยู่หน้าร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็โอเคอันนี้ไม่เป็นไรเขาก็คงไม่มีอะไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบนอยๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเราก็เลยเดินออกไปดีกว่าแล้ววันนั้นไม่ได้ขับรถไปนั่งรถไฟฟ้าเราก็เลยจะเดินออกรถไฟฟ้าเพื่อที่จะกลับนางก็เดินเข้ามาว่าสวัสดีครับรอเรือชัดมาก
เออ เออ
ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
เออ
สิ่งที่หนูจำได้คือเขาใส่แว่นแล้วก็ใส่หมวกที่แบบเป็นหมวกไหมพรมแล้วก็พับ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 แล้วก็สะพายเป้หนูจำเขาได้เลยแล้วเขาก็
เออ เออ เออ
สวัสดีครับ
เออ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
เออ
พี่เขาทำอย่างนี้จริงๆหนูไม่โกหกหนูสาบานจริงๆหนูไม่โกหก
แล้วหนูตอบไปว่า
หนูก็บอกว่าอ๋อได้ค่ะได้ค่ะแล้วเขาก็สักครู่นะครับ
เออ
เปิดกระเป๋าหยิบกล้องขึ้นมาก็เป็นกล้องตัวใหญ่
เออ
แล้วก็มาจัดภาพตึ๊ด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 แล้วก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็พนักงานก็ เรียกพนักงานมาถ่ายให้
เออ
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
เออ
เราก็ถ่ายรูปเราก็ยืนอย่างเงี้ยสมมติแจ็คกี้เป็นพี่แพงแล้วพี่แพงเป็นเขา
โอเค เออเออ
พี่แพงเป็นเขา หนึ่งอ่ะถ่ายรูปหนึ่งสอง
อ่ะถ่ายรูป
เหมือนแบบยืนแบบอย่างเงี้ยคนที่เป็นพนักงานขายเขานับหนึ่งสอง พี่หนูอะขนลุกแบบรุบแบบ แล้วก็หันมาว่าอีกรูปหนึ่งนะครับ
อีกรูปหนึ่งนะครับ
ซ้ายถ่ายไหมให้
ให้หนูกลัว หนูกลัวหนูกลัวหนูก็ให้รูปต่อไปก็
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
อันเนี้ย
พี่อันเนี้ยพีคมาก
น่ากลัว
หนูกลัวหนูพูดเลยว่าหนูกลัวเขามากแล้วหนูไม่ได้เจอเขาทีเดียว
อ๋อเจอหลายรอบ
อีกทีหนึ่งเจอพร้อมมากกี้
อ๋อ
หนูเดินลงมาที่ลานจอดรถวิ่งแบบฟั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 บพันมากกี้ครับ
ท่านมากี้ครับเรียกอย่างนี้เลย
ขอถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
คือจำได้คนนี้เป็นคนจำได้
เออ
แพงเมมไว้ในหัว
แล้วใส่ไหมพรมเหมือนเดิมไหมเจอคนที่สอง
เออ
สะพายเป้แต่งตัวคล้ายๆเดิมแต่ใส่แว่นเหมือนเดิมแล้ววิ่งมาแล้วเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคือขอมากกี้ถ่ายรูปไม่ขอเราแล้วขอมากกี้ถ่ายรูปตอนนั้นมากกี้ดังมากอะไรอย่างเงี้ยแบบท่านมากกี้ครับ
อืม อืม
ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
เออ
ก็เดียชัดมากเราก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่ถ่ายให้นางก็บอกเงี้ยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้แล้วสิ่งที่เขาทำคือ
อืม
ยื่นกล้อง
อ๋อนี่คือท่ายื่นกล้องเหรอ
ถ้ายื่นกล้องให้เรา
น่ารัก
ก็อย่างน่าร
เขามีมารัยาทอ่ะแต่
ก
เออ
ว่าแบบเราลุ้นมากเลยตอนเราถ่ายให้เขาว่าเขาจะแบบ อย่างนี้อีกหรือเปล่าไม่ท
แล้วเขาทำไหม อ้าว
กลับมากี้ไม่ทำ
ำกับมากกี้ไม่ทำแต่วิ่งตาม
เสียใจว่ะ อุตส่าห์เป็น FC
เขาอาจจะอยากได้คอลเลกชันภาพที่ถ่ายกับคนที่เขาชอบเขารักในหลายๆเวอร์ชั่นอะไรอย่างเงี้ยกับคุณจริงๆนะแพงคุณควรจะต้องเปิดโรงเรียนสอนผู้หญิงว่าสังเกตอะไรยังไงเพื่อความปลอดภัยจริงๆไม่ต้องแบบมานั่งบู๊ล้างผลาญอะไรหรอกเอาแค่แบบว่าสังเกตอะไรอย่างนี้แบบนี้แบบนี้ผมว่า
ด้วยท่านี้ อ่า เออ เออ
work
พี่แต่พลาดก็มี
<laughs> ไม่เป็นไร
พลาด เราไม่ได้เล่าเหรอเรื่องพลาดเนี่ยเอาใหม่ลองเล่าเรื่องพลาดสิจะ
หนูเคยพลาด คือความพลาดคือหนูอะที่พี่บอกว่าเราสังเกตคนบ้าถ้าเป็นคนบ้าเราก็จะไม่ว่าไม่ยุ่งแล้วก็ปล่อยผ่านเพราะว่าเขาไม่สติไม่สมประกอบเราจะไปตีด้วยคือเราไม่ถูกต้องเพราะเราเป็นคนปกติ
เออ เออเออ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนูพลาดหนูไปทะเลาะกับคนบ้า
พอเราไม่รู้ไงว่าเขาไม่ถูกเอ
เพราะว่าเรา ถูกน้องพูดถูกเพราะเราไม่รู้ว่าเขาบ้า
ครับครับต้องสังเกตดีๆถูกไหมบางที่มันนิดเดียวเองแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใช่ป่ะเป็น
ใช แล้ว พอเราทะเลาะไปแล้ว เราทำไงได้เราเริ่มแล้วเราก็ต้องสู้ให้สุด
นี่แน่โอ้
เสียหน้าไม่ได้อีก
คือมันเหมือนเราสตาร์ทไปแล้วอะเครื่องมันติดไปแล้วอะแล้วแบบเรารู้สึกว่าถ้าเรา landing ลงตอนนี้คนก็แบบว้ายทะเลาะกับคนบ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราแต่ถ้าเราแบบเนียนๆไปมันคนอาจจะคิดว่าเราไม่รู้ก็ได้ว่าเขาบ้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่คิดซับซ้อนนะเนี่ย Inception เลยเขากำลังคิดว่าเราไม่บ้าและเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาบ้าเพราะฉะนั้นเราต้องเสแสร้งว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาบ้าแต่จะทะเลาะกับเขาบ้าใช่ไหม
ก็นี่ไง งงไปหมด งงไปหมด
เอาให้งงไป
เอาให้งง
แต่เรื่องมันพีคจริงๆ
เอาเป็นว่าพวกคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆถ้าเก่งกันขนาดนี้ผมเตรียมเกมมาให้พวกคุณแล้วดูซิว่าคุณจะเก่งขนาดไหนถามไม่ตรงคำตอบ โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท และนี่คือเกมถามไม่ตรงคำตอบนะครับเราจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้เล่นหมดเลยนะผลัดกันยิงคำถามแต่คำตอบต้องไม่ตรงกับคำถามอันนั้นอันที่หนึ่ง
โอเค
อันที่สองพอคุณตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณต้องถามคนข้างๆจะยิงไปยิงกลับแบบไหนก็ได้ใน90วิรับรองว่าพลาดกันทั่วหน้าอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเริ่มที่ผมเลยนะ เริ่ม ไฟบินเย็นเนี้ยกี่โมง
หิวข้าวจังเลยค่ะ กลับบ้านทำอะไรอ่ะ
เก้าอี้สีน้ำเงินไง พี่ได้ยินหนูไหมคะ
โอ้ย ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นแบบนี้ โอ้โห
ตกใจค่ะ
แล้วเธอจะไปไหนต่อเนี่ยเสร็จงานเนี้ย
ทาครีมค่ะ ตอบปะวะอันนี้เป็นตอบปะวะ
ได้ตอบ
อ๋อจ้ะทาครีมจ้ะ อ๋อต้องถามจ้ะ ร้อนไหมพี่แพง
มื้อเย็นวันนี้จะไปกินชาบู
อ๋อ
เมื่อกี้พี่ไม่ได้จะบอกว่าอ๋อทำไมนะปากพี่ออกมาแล้วว่าอ๋อนะ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
โทรศัพท์อยู่ไหน
พี่ก๊อฟรีบ มีอะไรติดฟันไหมคะ
จะบ้าเหรอแจ็คกี้พี่เป็นหมัน พี่เป็นหมัน มันไม่ได้อยู่แล้ว
ติดฟันที่ท้องเลยเหรอวะ
แฟนคนล่าสุด ที่เป็น snowman เขายังโทรหาอยู่ไหม
กุ้ยมัน มีที่ข้างในไหมอะคะอยากกินกล้วย
ไม่ควรเล่นอย่างนั้นกับพี่ เอาจะถามใครแพงจะถามใคร
ถามพี่โน่แล้วกันค่ะพี่โอเคไหมคะ
ใจดำ ใจดำมากเป็นคนใจดำมากแต่เป็นคนที่สามารถยกอะไรลอยออกไปได้ให้อภัย แล้วเธอล่ะ
ให้อภัยจ้ะให้อภัยจ้ะ
เดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวก่อนเขากำลังติดอยู่กับเรื่องคนบ้า แล้วคุณกำลังจะถามเขาให้อภัยจ้ะ
นี่ก็ตอบตรงกันเนี่ยบอกให้อภัยไปให้อภัย
ฝากนิดนึงติดตามพวกคุณสองคนที่ไหนอะไรยังไงได้บ้างเชิญแจ็คกี้ก่อนครับ
ค่ะก็
เสียงเปลี่ยนเสียงสามมาแล้ว
อยู่ดีเสียงสามมา
อะไรวะ1 2 3ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการออนไลน์นะคะก็มี YouTube นะคะช่อง Lady Jackie นะคะก็ไปติดตามคอนเทนต์ออนไลน์กันได้นะคะฝาก IG ฝาก Facebook ด้วยนะคะ Facebook Jackie Jackie IG Jackie _Jacqueline ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
คนละคนเลยว่ะตะเกียบ
อ้าวตาแพงบ้าง
แพง
1 2 3
ก็ฝากแพงพอใจด้วยนะคะช่องแพงพอใจค่ะก็เป็น YouTube น่ารักน่ารักนะคะเป็นไลฟ์สไตล์น่ารักน่ารักแล้วก็ฝากติดตามผลงานทาง ช่องอื่นๆทุกช่องแล้วก็ละครต่างๆนะคะแล้วก็ Instagram แล้วก็ Facebook แล้วก็ถ้าเจอก็ทักทายกันได้แต่อย่ามาแปลกนะคะ
โอเคครับกราบขอบคุณทั้งสองท่าน
วันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ครับน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
ความสนุกยังไม่จบช่วงหน้าพบกับเพื่อนซี้ต่างวัยแม่ลีและแก้มบุ๋มสองแม่ลูกที่จะมาเมาส์เผากันให้ไหม้เกรียม
ตกลงวันนี้จะให้หนูมาเวอร์ชันไหน ดีไม่ดีแกงไม่แกงแกงมากแกงน้อยเอาไม่พูดนะพูดเร็วๆสิ
อุ้ยตายก็เบาๆหน่อยสิไม่ต้องเอาแกงหรอกแค่ผัดผัดเผ็ดๆก็พอแล้วเธอ
เราไม่แอบสวยได้ไหมล่ะ
ก็นิดหน่อย
เอาเรื่องจริงดิที่เราปกติอะอย่างเงี้ย
แก้มบุ๋มนี่มันต้องโชว์คนนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันในรายการนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
อย่าทำแรงนะลูก
เอาแรงๆเลยค่ะดูค่ะ
60ยังแจ๋วเห็นบอกยังเที่ยวได้อยู่
โอ้ยกลับเช้าคือกลับมาในอีกวันหนึ่งเราก็หลับตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงตี 2
เธอจะหลับ4 ทุ่มถึงตี 2ได้ยังไงในเมื่อเธอออกเที่ยงคืนแล้ว
อะไรพอแล้ว
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
วันนี้เขาเรียกว่าห้ามเสียเวลา
ไม่ได้
เพราะว่าเขาคุยโฆษณามาแล้วแม่ลูกคู่นี้เขาจะมาโอ้โหสร้างความฮา
สร้างตำนานในรายการของเราแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย
ขอต้อนรับเลยดีกว่าครับ
คุณแก้มบุ๋มและแม่ลี
โอ้โห
สวัสดีครับ
มีค้อนกันด้วยสวัสดีครับเชิญนั่งเลยดีกว่าครับ
เชิญนั่งได้เลยนะครับโอ้โหดูไม่ออกว่าแม่ลูกอ่ะ
ใช่ไหม
เหมือนนี่พาพี่สาวมาทำไมเนี่ย
ใครอะคะ
อุ้ยตายแล้ว เริ่มกันก่อนเลยนะครับได้ยินมาว่าช่วงนี้คุณแม่คุณลูกเนี่ยนะปกติไม่ได้ออกทีวีด้วยกันเฉพาะแค่รายการเราถูกไหม
นี่เรียกมาโดยเฉพาะ
เพราะว่าไม่ค่อยสะดวกรับงานคู่ค่ะ
ครับ
ตายแล้ว
เขาเรื่องเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเยอะยังไงเรื่องเยอะยังไง
เยอะค่ะเนี่ยเยอะไปหมดเลย
ตายแล้วคนมีอายุก็ต้องแต่งเติมให้มันเยอะๆหน่อยสิลูก
บอกว่าอย่าแอบสวยแม่
ตายแล้วฉันก็ว่าฉันสวยอยู่แล้วโอ๊ยตายแล้ว
เรื่องเรื่อง
เขินอะ แอบสวยอะ
สวยเนี่ยมีอีกหลายเรื่องในข้อมูลของเราเนี่ยมีอีกหลายเรื่องที่ลูกเตรียมตัวจะเผาคุณแม่
ครับ
ก็ไม่นิดหน่อยอะเขาเก็บสะสมมาทั้งชีวิต
ก็นิดหน่อย เอางั้นอย่างนั้นเราพลิกเลยเราไม่ทำแบบนั้นแล้วเราจะไม่เผากันเอาคุยเรื่องดีๆของคุณแม่ดีกว่า แก้มบุ๋มคุณแม่เนี่ยดียังไงบ้าง
อย่ามองนานเวลาจะหมดลูก
ไม่เป็นไรนี่เป็นรายการไม่ได้สดไงตัดได้
โอ้ตายแล้ว
อะไรคะ
ข้อดีของลูกสาวใช่ไหม
ไม่หนูพูดก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรชิงกัน
คือข้อดีเนี่ยเอาเห็นชัดๆเลยคือปกติ
จะได้ดูดี
แม่ลูกเนี่ยเขาก็จะมีระดับความเป็นแม่ลูกที่แบบ ต้องมีอะไรบางอย่าง
ความเป็นแม่ความเป็นลูก
ลูกแต่เนี่ยเหมือนเพื่อนกันมากเวลาเขาคุยเวลาเขาอยู่ปกตินะไม่ได้คุยในรายการนะคุยกันในห้องแต่งตัวเมื่อกี้เขาก็คุยกันสนุกแบบเนี้ย
เหมือนเพื่อนกันมาก สนุกแบบนี้
แม่จิกปากใส่หนูทำไมอ่ะ
เขาเหมือนเพื่อนกันเขาเหมือนเพื่อนกัน
เอาข้อดีของเพื่อนคุณเป็นยังไงบ้าง
ถ้าพูดถึงข้อดีเขาไม่เป็นภาระของลูก
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงว่าเขาอ่ะแบบชอบดูแลตัวเองแล้วก็เขาบอกว่าไม่ต้องแบบให้ใครมายุ่งกับเขาเขาชอบเขาขอใช้ชีวิตเขาก็มีความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ยข้อดีของเขาแล้วก็เขาดูแลลูกดี
ดูแลลูกดีลูกคนนี้เป็นไงครับคุณแม่ลี
เห็นไหม
ก็เชื่อฟังเรา
ครับ
ในเมื่อลูกอ่ะเชื่อฟังแม่ตั้งแต่เล็กอย่างเงี้ยลูกก็จะมีอะไรที่แบบ
ทำไมแม่ไม่เชื่อฟังลูกบ้างเลยอ่ะ
อุ๊ยตายแล้วเธอขอฉันพูดจบก่อนสิเดี๋ยวฉันลืมฉันก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพนะ
แม่ เอาพูดเลยค่ะพูดเลยค่ะพูด
อยู่เชื่อฟังเราตั้งแต่เล็ก
ตั้งแต่เล็กแล้วสิ่งที่เขาฝันเนี่ยคือเราเป็นแม่เราจะต้องฟังเขาความฝันนั้นเราจะต้องเดินทางไปให้เขาประสบความสำเร็จเพราะเขาขอเรา
ครับ ครับ
นี่ข้อดีของหนูหรือว่าเรื่องของแม่ดีเนี่ย
ก็แม่ดีไงเพราะว่านำลูกมา
นำลูกมาดี
ถ้าสมมติเราเป็นแม่ที่ไม่นำลูกและให้ลูกตัดสินใจเองการตัดสินใจในตอนเด็กๆเนี่ยมันจะผิดพลาด
ครับ
ครับ
แต่ด้วยความเป็นแม่เนี่ยคือทุกคนเนี่ยเมื่อเป็นแม่แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือให้ลูก
แม่ เขาบอกให้ถามบอกถึงข้อดีหนูไม่ใช่บอกถึงข้อดีแม่
ตายแล้วข้อดีของหนูเป็นเด็กดีลูก
แค่นั้นแหละ
ก็นี่ไงเขาพูดตั้งแต่ต้นก็พูดตั้งแต่ต้น
ไปไหนอะ
มันต้องเท้าความ
นี่เข้าข้าง
มันจะเท้าไปถึงไหนอะ
นี่เข้าข้างแม่เลยนะเพราะเขาพูดนะเป็นเด็กดีไงเชื่อฟังแม่
มันเท้านานไปพี่นีโน่
ก็เขาตัดต่อไงแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกว่ารายการสด
หนูต้องรีบกลับบ้านหนูจะไปเก็บกระเป๋าไปเกาหลี
อุ้ยตายอย่า แรงลูกเดี๋ยวไขมัน
อ๋อเหรออ๋อนี่ไปเกาหลีอีกเหรอ
อ๋อเหรอ
ยังไม่ได้เก็บกระเป๋า
นางจะไปเกาหลี
โอ
เลย
7 วัน 8 วัน
้
อ้าวถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยดีกว่าครับผมว่าเราเริ่มเผากันเลยดีกว่า
อ้าวถ้าอย่างนั้นมานี่เลยครับเมาส์เผาแม่ดีกว่า ปกติมันชื่อช่วงเมาส์เผาเพื่อนแต่ก็ไม่เป็นไรคู่นี้ก็มีความเป็นเพื่อนกันอยู่
เผา ครับ
อ่ะสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆครับ
เริ่มที่คุณแม่เผาก่อนนะเพื่อจะได้สกัดความบาป ใช่ไหมถ้าลูกเผาแม่ปุ๊บเลยมันจะแบบรู้สึกไม่ดี
มันเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติที่ทำกันอยู่แล้วทุกวัน
จริงๆอะใช่ไหมแม่เคยโกรธหนูไหมล่ะ
อ่ะ
ก็ไม่โกรธนิดๆแต่ว่าถ้าการโกรธเราแสดงออกมันก็ไม่ดีเราก็ต้องนิ่ง
แต่ทุกแม่แสดงออกตลอดเลยนะ
แม่กลับไปสมัยตอนที่แก้มบุ๋มเขาเรียนหนังสือ
ค่ะ
ได้ยินว่าเขาเรียนเก่งมากเลยใช่ไหม
ทุกวิชา
อันนี้แม่เผามาเลยนะ
หนูต้องยอมรับ
เราต้องยอม
เพราะว่าเอาง่ายๆนักเรียน60กว่าคนแก้มบุ๋มได้ที่สุดท้าย
อะไร หนูไม่ได้ที่สุดท้ายค่ะหนูแค่อยู่ฝั่งไม่ใช่ค่ะหนูอยู่แค่ใกล้ๆที่สุดท้ายค่ะ
อีกคนเดียว ก็มันเหมือนกันนั่นแหละลูก
ไม่ใช่สุดท้ายค่ะแม่ใส่ร้ายหนูนะหนูจะไปฟ้อง
แค่คนสอง
โอเค
ตำรวจ
คนนะ
60ได้ฮะ
ได้ที่58
58
57ไหมล่ะ56อะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่น่าเกลียดลูกแล้ว
มันไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกนะไอคนที่มันอยู่ตรงช่วงท้ายอ๋อเหรอต่างเยอะเหรอ
ต่างค่ะมันหนึ่งชีวิตเลยที่มันถัดจากหนูไปอ่ะ
อ๋อ
อ่ะแล้วยังไงต่อคุณแม่
ก็บอกเขาว่า หนูเรียนไม่เก่งแต่ว่าหนูต้องไปโรงเรียนทุกวัน
ครับ
เพราะเราไปโรงเรียนเนี่ยคือเราเรียนไม่รู้เรื่องสมาธิไม่ดีเราก็โอเคไม่เป็นไร ผู้ปกครองที่นั่นเนี่ยที่โรงเรียนที่เขาเรียนเนี่ยคือตกเย็นเขาต้องเอาลูกเขาไปเรียนพิเศษไม่ว่าจะเป็นครูมองไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราเนี่ยชั่วโมงละ700 800ถ้าเราไปเรียนพิเศษเราเสียดายเงินนะเพราะลูกเราไม่มีสมาธิ
ครับ
เราก็เชิญลูกเราไปวัดศรีบุญเรืองไปสวดมนต์ไปเรียนสวดมนต์
จะให้มีสมาธิ
โอ๊ยเก่งไหม
ตังก็ไม่ต้องเสีย
ตังไม่ต้องเสียแล้วก็เวลาสวดมนต์เนี่ยนางจะได้ที่หนึ่งนางบอกว่าแม่เวลาหนูสวดมนต์นะหนูเห็นเนี่ย
ได้บุญด้วย
พระลอยมาแล้วหนูจะได้เอาง่ายถ้วยที่บ้านเนี่ยไม่มีการเรียนเก่งเลยคือถ้วยสวดมนต์ นี่คือเขาสวดมนต์ได้ที่หนึ่งหมดเลย
หนูก็คิดอยู่ว่าจริงๆหนูอะสวดมนต์ใช่ไหมหนูก็เห็นเป็นแบบเราสวดอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นพระพุทธรูปใช่ไหมคะ
เอาพูดไปเลย
ครับ
แล้วตาเราก็เห็นแบบข้างๆเบอร์หมดเลยแต่ว่าเห็นเป็นแบบ
เห็นพระพักตร์ท่าน
พระพุทธ ใช่หนูก็เลยคิดว่าหนูลืมกินข้าวแล้วหนูก็กำลังจะเป็นลม
เป็นลม อ๋อ
แต่วันนั้นน่ะนโมสี่จบแต่ได้ที่หนึ่ง
เอาเดี๋ยวหนูอย่าเล่าแซง
นโมต้องสามจบ
นะโม
สิ
ก็พอพูดก่อนไม่ได้หรอ
เดี๋ยว
ช่างเป็นครอบครัวที่สนุกสนานน่ารัก
แม่เล่ามันจะ acting ไง
แม่จะรู้ไปมากกว่าหนูได้ไงเรื่องเนี้ย
ก็แม่รับรู้ตั้งแต่หนูเป็นเด็กคือเด็กเนี่ยมีอะไรเนี่ยจะฟังจะพูดให้แม่ฟังหมดคือผ้าขาวแล้วแม่ก็
แม่รับรู้ตั้งแต่หนูเป็นเด็ก
ครับ
จะจำ
ครับ
อย่างอันเนี้ยเขาสวดมนต์เวลาสวดมนต์แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นพระลอยแล้วเขาไม่ว่าจะที่ไหนกันแล้วแต่แก้มบุ๋มจะสวดมนต์ได้ที่หนึ่ง จนทุกวันนี้พระอาจารย์ที่วัดศรีบุญเรืองอ่ะมาตักบาตรจะบอกว่าเขาเรียกนางสาวไทยเขาบอกนางสาวไทยไปไหนคือเขาสวดมนต์ตั้งแต่เด็กจนเขา
ครับ
จนเป็นสาวไป
ประกวดเขาได้เขาชนะก็เลยจะบอกทุกคนว่า เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าลูกเราถนัดแบบไหนเราเอาแบบนั้นไม่ใช่ว่าต้องเรียนเอาเกรดสี่เอาเกรดสี่มาคุย
อ่ะจริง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 
แล้วแต่บ้าน
กัน อ๋อจ้า
มาแล้วแต่บ้าน จริงๆอะหนูตัดตอนเลยนะหนูไม่ต้องเรียนหนังสือตอนเด็กๆให้เก่งเราโตมาก็หาผู้ชายที่มีความรู้เก่งๆแล้วหนูก็ถามเขา
การที่เขารักอะไรแล้วเขาเหนื่อยเขาต้องไปในนั้นแล้วมันทำให้คนเนี่ยเวลาทำงานเหนื่อยแล้วชอบในสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยมันจะมีพลังในการที่เขาจะทำงานต่อไปมันก็ได้ถ้าพ่อแม่คอยหรือว่าคือเราอะเป็นเด็กมาเรารู้ว่าเราจะทำยังไง
แต่เอาจริงๆไหมเอาจริงๆ จับหนูทำไม อยู่บ้านไม่มีใครคุยด้วยใช่ไหม
ไม่น่าเกลียดก็ตัดเอาสิเขาตัดเอาสิมันมีความรู้โอ๊ย
ไม่พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
พอแล้วงั้นไม่พูดแล้วนะแค่นี้นะ